วัน มึงกูจะได้เงินคืนนี้เป็น cashback อะ60 วันเหมือนกับกูขาดทุนยังไงไม่รู้
เอาแน่นอนดิ
กูจะได้เงินคืนแบบไม่เต็ม ไม่เต็มไม่เต็มจากผู้ที่จองอะ
อ๋อเกมมาแล้วเนาะ
เพราะกูแบบ
คุณนะ
เพื่ออะไรเอ่ย ไม่ไม่เล่นแล้วไอ้เหี้ย นี่ใครเนี่ยมึงเหรอไม่ใช่
กูเองจ้า ช่วยกันดูด้วยนะ มึงมันมาแล้ว
แล้วทำไมต้องกูไม่เข้าใจ
มันตามมึงปะ
เออสิอีสัตว์
อยู่ตรงไหนวะ
เห็นไหมล่ะกูกระดิก กูกระดิก หยิบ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 เลยเนี่ย
เห็นละ กูอยู่ที่เดิม ก็มึงมันยั่วไง <laughs> เขาชอบสาวชุดแดง
โอ้ย อ้าวกูเจอมาหาเพื่อนอีกเออเลิศ เออเลิศ เออเลิศเออเลิศเออเลิศ
ไม่เสียงมันใกล้เลยวะ
ไม่อยู่ในบ้าน ก็เอาออกมานอกบ้าน
เออ
แขวนพรุ่งนี้ก็ได้นะอุ้ยมึงมันไม่แขวนมันจะให้กูดิ้นหลุด
หรือว่ามันเอามันเห็นเราไอ้นั่นกันหรือเปล่า
มันจะให้กูดิ้นหลุด เล่นเล่น
เห็นเราเอาคูณสองมาไง
เออ
กูนะเป็นคนเอามาอันนึง
เออ กูก็เอาไปมาอันนึงจ้ะ แล้วมันก็ตามกูอีกแล้วจ้ะ
อย่ามาทางนี้เนาะ
มันขอไอติมไม่ไหว
แล้วเอามาทางกูทำไม
ไม่ซื้อค่ะไอติม อืมตามกูตลอดไปอีสัตว์
อยู่ตรงไหนวะ
ไม่รู้กูพาเขามาบ้านในบ้านแล้ว เข้าบ้านกันนะจ๊ะ
มึงก็พาไปไกลๆดิ อย่า
เราไม่ตามคนอื่นเหรอกูถามจริง
อยู่กับกูเนี่ย
กูกับมึงนี่อะไรเอ้า
แล้วมึงจะตาม
เอ้าใครทำอะไรหล่นอ่ะ ทิ้งมีคนทิ้งของ
มันยังตามอยู่วะ
ไม่ตามกูแล้ว
แต่ไม้นี่
หรือมันดูกูฮิวอยู่แป๊บนึง ใครทิ้งของไว้ที่พื้นอ่ะ
เอออะไรวะมันคืออะไรอ่ะ
เฮ้ยมันคืออะไรอะหามันอยู่ไหนอะหาไม่เจอ
มันเป็นอะไรอ่ะ เพื่อนนั่งทำอะไรวะ
เอ้ย
มึงมันคืออะไรอ่ะ
ต้องมานั่งภาวนากับเพื่อนไอ้เหี้ยกูลงมานั่งภาวนากับเพื่อนมึงมาดู
มึงกูเห็นแล้วมันทำอะไรได้วะ
กู กูไม่รู้กูถึงมานั่งภาวนากับมันอยู่เนี่ย เหมือนมันต้องมีสองคนเหรอ
มึงมันคืออะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยเอาแม่งมึงมาภาวนาต่อดิ เรื่องตลกอ่ะ
มึงมันคืออะไรอ่ะ
โอมนะโมนะโมนะโมจ้า เฮ้ยคืออะไรอ่ะ
มึงมันคืออะไรอ่ะ
ตื่นเต้นว่ะแล้ว
เราได้อะไรวะ
เฮ้ย เพื่ออะไรอ่ะ
นั่นน่ะดิ
เราทำมันไปเพื่ออะไรเราน่าจะไปปั่น โอ้ยงง มึงมาปั่นกับกูสิ
ปั่นอยู่เนี่ย
อ๋อ
มันได้อะไรวะ
เออนั่นดิแล้วมันรักษาตัวเองไม่ได้ด้วยนะ
เหมือน นี่ไงเหมือนเห็นรีแพร์มันมีขีดอะไรไม่รู้อะ อ๋อหรือว่าแบบ ถ้าถึงขีดนี้คือเครื่องติดเลย เป็นไปได้ปะ
อ๋อ เออเป็นไปได้ วิน่าสนใจนะ
เอ้ยงงอ่ะแบบ
กูขำว่ะ
มันมีความเวทมนต์อ่ะ
ไม่ภาวนากับพี่ก็บอก ไสยศาสตร์
แต่มึงอะเป็นปีศาจ
อืม
จบนะ
แล้วมาแฝงของกูอีก ไอ้สับกำลังปั่นมันๆแล้วทำไมต้องอยู่ใกล้กูด้วยก็ไม่รู้
เอาช่วยกันแล้วเหรอ
เออผีมา
เรอไปแล้วอีปามซะ
ขอปั่นหน่อยดิ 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 ให้กูปั่นบ้างไม่ได้เหรออีสัตว์เอ้ย อีเหี้ยนี่ชอบไม่ให้กูปั่น นะเอาทิ้งกูไว้กลางทางอีก เออเออเออ ขอ ละครังไปเลย
ฉัน
มึงกูวา
มึงทำไม มันมีเสียงแบบดังตลอดเวลาวะ ทำไมใจเต้น ทำไมใจมันเต้นตลอดเวลาเลย
มึงกูวา
เอามึงออกแล้วเหรอ
เอ้ากูวาร์ป เอ๊ะกูวาร์ปมึง เอ้ากูวาร์ปไอ้สัส กูวาร์ปหมดแล้ว อะไรจะขนาดเนี้ย
<laughs> ปั่นสนั่น ฮิวสนั่น bye bye killer แต่เมื่อวานอะไฟคือ
กดออกเลย
เป็นเฮอะไรไฟ
เดี๋ยวกดออกเลยเพราะว่าไม่พอใจ
อ๋อก่อนกดออกอ่ะ ปั่นก่อน
ไม่ปั่นกูจะ
อุ้ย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 เดมากอกอนเดมากอกอน
ไม่
เหมือนมันเจอกูแล้วอ่ะคุณนะ อีเหี้ยตีของตกอีก
ยืนมองอยู่ยืนมองโครงร่าง
เฮ้ยล้มเลยแม่ง เกลียดว่ะด่านมันแดงอ่ะแล้วกูมองไม่เห็นด้วยนะ แม่ง แบบแดงอีเวน
ไปไหนละ
ไอ้เปรต <laughs> กูอยู่บนฮุกเนี่ย ด่านนี้ไม่ค่อยมีหน้าต่างหรอ ไม่น่าเลย
เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ กูสั่งถูกไหมเนี่ย
มึงมันตีแล้วของตกด้วยนะ
แป๊บนึงนะ
แล้วมันอยู่แถวนี้เลย
วิกูไปหาก่อนไปช่วย
ไหนมึงอยู่ไหนวะ
กำลังเดินทางไป กำลังเดินทางไป
มันกำลังไปทางนั้นเออตรงมาอุ้ยมึงมันเปลี่ยนไปมึงว่ะ trading ได้ไหม
สัตว์ ได้
trading กูมีแทงหลัง
ได้ ไป ไป
killer นี้ไม่เก่งเดี๋ยวกูมาช่วย
ได้ไป
บังอาจแขวนเพื่อนกูเดี๋ยวก่อนนะ เฝ้าสนั่นปะ
โอ้
อ๋อมีเพื่อนอยู่แถวนั้นไง มึงกูขอปั่นกันนะ
ไปเลย
เพราะมันอยู่แถวนั้นอะ มึงถ้ากูไปช่วยมึงมันมาปะ ให้มันอุ้มก่อนนะเพื่อนอีกคนอยู่ตรงไหน
มาดิ
นั่น มึงแล้วมันเฝ้าทำไมอะ หามินแม่งเป็นอะไรมากปะ มึงอดทน เวลาที่ฟ้าครำปะ
ได้
หนีนะหนีหนี แยกนะอย่าซ้อนนะ มึงมาตามมึง
เออ ไอสัตว์ของตก
ใช่ไง เพื่อนอีกคนไปไหนวะมึงเห็นออร่าปะ เฮ้ยมึงดิ้นเหรอ
โหน มึงกูยังฮิวไม่ได้เลยครับ ผม เก็บก็ได้วะ
เอาแล้วใครมาอยู่ตรงนี้
โอ้
โอ้ยมึงอีกคนเขาโยนอ่ะ มึงเขาโยนว่ะ
ไอสัตว์เจอกูอีกแล้ว
แรงมากมึงมีคนมาช่วยแล้วอย่าลากมา เอิม
ลบละ
ไอสัตว์มันมาว่ะ
เอ้าเหี้ย
อีกคนแม่งโยนสนั่น
สัตว์
ไอสัตว์เอ้ย
ซ้ำ โอ้ยไม่มีฮิว
<laughs> หรือมึงเอาฮิว เพราะมึงชอบเอาฮิว
ตีของตกอีกต่างหาก
อีกคนนึง
นอนอยู่นั่นนะ
มันเฝ้าปะ
ไอสัตว์แล้วทำไมมาหากูล่ะ
มันเฝ้าปะ
เอ้าอีเวน มึงมันไม่เฝ้าค่ะมันอยู่กับกู
แล้วมันก็หากูดิ
มึงมันกลับไปแล้วนะ กลับไปแล้วนะ
แล้วมันก็หากูอยู่ดิ มันไปหามึงยัง
ยัง
ทานโทษนะมีบาร์บีคิวหรอ
กูว่ามี
บาร์บีคิวอะ
โอ้ยเพื่อนแข็งใจไว้ก่อนนะคนฮิวอยู่แป๊บนึง ทำไมตานี้มัน ค่อนข้างเฮี้ยจังวะ เพื่อนแข็งใจเพื่อน
อ๋อมึงกูอยู่นี่เนาะ
ไอ้สัตว์ อ้าว ตัวใครตัวมันละไอ้เหี้ย
ไปไหม
โอ้ยวงวางอ่ะ
ช่วยด้วย
กูก็ปั้นโชว์ไปเลยสิคะอุ้ยระเบิดไปเลย ไม่เสียอะไรเลยโอ้ ไม่เสียอะไรเลย
โดนแล้ว <laughs> ไม่
เอาคะแนนปั่นหน่อยละกัน
อยู่เล่นกันก่อนมึงอยากแขวนกูนะไอ้เฮีย
แล้วมันคือมันจริงจังอะไรขนาดนั้นมันรู้ปะเนี่ยว่าครูเนี่ย
ไม่ใช่อะไรหรอกนะมันดูหรือเปล่าว่า อีตัวที่ตายคนแรกมันโยน
เออ จะทำอะไรกูก็ทำค่ะไม่ต้องยืนมองค่ะ รำคาญ ไอ้เหี้ยเล่นเป็นปะเนี่ยเขาปั๊มแต้มกัน